สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef dot co dot th Facebook และ ไลน์ แอท Classic Ausiris หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Gold Insight ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมกับผมท่านเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ ภาพรวมการลงทุนค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะครับ โดยตลาดการลงทุนนะวันนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่าตลาดเซ็ตนะครับ ปรับตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันเนี่ยมีการทำไฮของเซ็ตนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ลงมาต่ำสุด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ยังเห็นความผันผวนแหละที่เกิดขึ้น แล้วก็ตัวของทอง ทองคำมีการย่อลงมาเล็กนะครับ วันนี้ย่อลงมาเกือบเกือบหนึ่งเหรียญ มาสู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนโลเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็มองว่าถ้าใครจะเข้าในฝั่งซื้อรอนิดนึงนะครับ รอสักแถวในโซนของ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะ นะครับ รอแถวนั้นดีหน่อย แล้วก็หรือจะเข้าก็ เอ่อถ้าเข้าอ่ะ stop สุดท้ายอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คือคือสุดท้ายนะสำหรับตัวของทองคำอ่ะมาดูนิดนึงว่าวันนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องคุยกันบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งนะตอนนี้เนี่ยเอ่อความกังวล ตอนนี้เข้ามาสู่อังกฤษอีกรอบหนึ่งถามว่าอังกฤษประกาศเองไหมไม่ใช่ครับปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขของทางเยอรมนีมีประกาศให้อังกฤษและไอร์แลนด์เหนือเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่น่ากังวล นะครับแล้วก็ทำให้เยอรมนีเองเนี่ยประกาศว่าถ้าใครมาจากอังกฤษและไอร์แลนด์เหนือเขาคนนั้นจะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันครับ ถามว่าเฮ้ยในสายพันธุ์ของอังกฤษเป็นสายพันธุ์ที่น่ากลัวยังไงนะครับเป็นสายพันธุ์อินเดียครับแค่นั้นเลย นะครับผมก็ เห็นภาพอยู่ว่าอังกฤษเองเนี่ยยังน่ากังวลอยู่นะทางนี้เนี่ยอังกฤษอ่ะเขาบอกนะว่าจะมีการยกเลิกการล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็จะเปิดให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวได้แต่ถ้าประเทศอื่นๆเนี่ยยังมองว่าอังกฤษยังไม่ดูดีนี่ผมว่า ถ้าเปิดจริงเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะเละเทะนะครับเพราะว่าก็คล้ายๆบ้านเราอะเนาะที่ที่เห็นกัน นะครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่ทำให้ตัวของดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าเพราะว่า เอ่อค่าเงินปอนด์เนี่ยมันอ่อนค่าดอลลาร์มันกลับขึ้นไปแข็ง ส่วนประเด็นที่สองนะครับสัปดาห์หน้าต้องจับตาคุณเยเลนครับ คุณเยเลนมีการนัดประชุม รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของ จี เจ็ด ถามว่า จี เจ็ด ประกอบใครบ้างนะครับผมก็จะมีตัวของแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่น ยู เค นะครับก็คือสหราชอาณาจักรแล้วก็ทางสหรัฐนั่นเองนะครับถามว่าคุยเรื่องอะไรนะครับแน่นอนเรียกการคลังมาคุยต้องมาคุยเรื่องของเศรษฐกิจครับ มีแนวโน้มที่จะทำพันธสัญญานะครับในการที่จะผลักดันนโยบายทางเศรษฐกิจครับเพื่อทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั่นเอง ถ้ามีโอกาสที่จะเห็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเนี่ย ผมว่ามันมันไม่ดีต่ออเมริกาครับถามว่าทำไมไม่ดีต่ออเมริกาณตอนนี้สิ่งที่อเมริกาเจออยู่เนี่ย เขาเจอในส่วนที่เป็นตัวของ เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น ถ้ามีนโยบายที่เข้ามาใหม่ ปัญหาเงินเฟ้อไม่ถูกแก้นะครับแต่มันจะเพิ่มปัญหาเงินเฟ้อเข้าไปเรื่อยๆทำให้ แนวโน้มของ ภาพรวมนะครับของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้อีก ผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะผมไม่ได้มองเป็นเรื่องที่ดีเลย แล้วก็ถามว่าการประชุมในรอบนี้มีความสำคัญนอกจากนี้อีกไหมนะครับจะมีการหารือในเรื่องของการแจกจ่ายวัคซีนครับจากอเมริกาที่แจกจ่ายไปยัง จี เจ็ด นะครับผมก็ต้องดูแหละว่าสุดท้ายเนี่ยการแจกจ่ายจะ มากน้อยแค่ไหนทางนี้เนี่ยอเมริกาฉีดไปแล้วครึ่งประเทศนะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือสองเรื่องใหญ่ๆที่ที่กระทบในวันนี้ ถามว่าในวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องจับตาไหมไม่มองก็ไม่มีนะครับ แล้วเอ่อถ้าถ้าจะมีนะครับก็จะมีเฉพาะตัวของคุณเบอร์นาร์ดที่จะพูดในเรื่องของเศรษฐกิจจากการตอบคำถามของสื่อนะครับในช่วงมันสัก ผ่านมาแล้วนะก็คือสองทุ่มนะครับผมที่จะพูดแล้วก็ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องลุ้นกับ สองตัวเลขสำคัญ ทั้งยุโรปนะครับตอนสามโมงเย็น กับตัวของเอ่อ ดัชนีภาคธุรกิจของทางเยอรมนีที่คาดว่าน่าจะขยายตัวมากขึ้นนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ราคาทองคำ rebound แล้วก็สองตอนสามทุ่ม จะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับที่คาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวเนี่ยลดลงนะครับ โอเคก็เป็นสองตัวดังกล่าวที่ที่ทำให้ลุ้นถามว่าทองมีโอกาสไปต่อไหมก็มีโอกาสไปต่ออีกนิดหน่อยครับในวันพรุ่งนี้นะ นะครับผมล่าสุดก็ rebound กลับมาแต่ณณตอนนี้เนี่ยเรามองว่า จุดที่เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ยังไม่มองว่ามันจะเป็นขาขึ้นแบบไกลๆนะ ถึงแม้ว่าถ้าผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แนวต้านต่อไปอีกสิบเหรียญก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าในมุมผมถามผมว่าถ้าผมจะซื้อนะครับถ้าทะลุตรงไหนน่าซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนครับน่าซื้อ นะครับ แล้วก็ stop เนี่ยให้ไว้ต่ำนิดนึงถ้าสมมุติซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน stop ท่านจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หรือถ้าราคาเขาลงไปก่อนไปแตะที่โซนแถว เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ stop คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะในตัวทองคำนะครับประเด็นที่เข้ามาบวกลบวันนี้ ผมว่าถ้าใครจะซื้อแนะนำซื้อในช่วงของวันพฤหัสที่สหรัฐมีการประกาศ จี ดี พี ออกมาน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะ จี ดี พี ที่คาดการออกมาเนี่ยคาดว่าน่าจะบวกเพิ่มจากไตรมาสก่อนอีก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่เข้ามาลดทองคำนะถ้าจะซื้อช่วงนี้ผมว่ามันมีความเสี่ยงสูง โอเคในตัวของทองคำแต่ถ้าถามท่านว่าถ้าเกิดว่าท่านซื้อตรงนี้ถามว่าลุ้นอะไร ลุ้นกับการผิดคาดของ จี ดี พี ครับ ถ้าสมมติว่าซื้อตรงนี้แล้ว จี ดี พี สหรัฐผิดคาดออกมาน้อยกว่า หกจุดสี่ ราคาทองคำจะดีดนะครับ แต่เราก็ไม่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 ชัวร์เลยว่าจะประกาศน้อยหรือมากนะครับผมเพราะว่าคาดการณ์บางทีมันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ นะครับผมสำหรับตัวของทองคำนะก็ยังแนะนำว่าถ้ายังไม่ย่อลึกๆแถว หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังไม่เข้าสถานะนะครับ stop หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะสำหรับทองคำนะครับในตัว Gold Online Future Series สองสิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่ย่อแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ยังไม่แนะนำเข้าสถานะ stop สิ้นวันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง นะครับด้านบนลุ้นกับ หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบสอง หนึ่งพันแปด เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นะครับผมในตัวของ Gold Online Future ส่วน Gold Future วันนี้แนะนำว่าทำกำไรนะครับก็ไม่เข้าสถานะเพิ่มนะสำหรับตัวของ Gold Future แต่ถ้าหากว่าท่านอยากถือต่อในฝั่งรองนะครับ stop ที่ สองหมื่นเจ็ดพั พันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ ส่วนทองคำแท่งนะครับก็ stop อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับผมอยู่ที่ตรงนั้นนะนะครับไม่แนะนำเข้าเพิ่มนะครับมีของก็ทำกำไรนะ นะครับในตัวของทองคำแท่ง มาที่ยางกันบ้างนะครับผมยางอย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อเมื่อเช้านะว่าไอ้ที่เราเห็นสองร้อยหกสิบสามอ่ะมันน่าทำกำไรมาก ถ้าใครไม่ทันนะครับนะตอนนี้ต้องควรทำกำไรนะเพราะว่าเราให้ซื้อตั้งแต่บริเวณเอ่อสองร้อยห้าสิบสองเยนสองร้อยห้าสิบเยนนะครับขึ้นมาได้ประมาณเจ็ด เจ็ดเยนนะครับก็ ก็แนะนำทำกำไรเถอะนะครับถามว่าทำไมถึงแนะนำทำกำไรเพราะเนื่องจากว่าผมมองว่าปัญหาของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยน่าจะกระทบต่อการผลิตรถยนต์ครับ แล้วพอการผลิตรถยนต์ลดลงเนี่ยมันทำให้ความต้องการยางรถยนต์มันลดลงด้วยครับกระทบยางแน่นอนนะครับผมก็เลยให้ให้เททำกำไรไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าเข้าเพิ่มนะถ้าจะเข้าเพิ่มคือการหลุดเอ่อบริเวณแถว สองร้อยห้าสิบครับถ้าหลุดตรงนั้นน่า short จริงๆนะครับในตัวของยาง spot นะหรือยางโตคอมนั่นเอง กลับมาที่ silver กันบ้าง นะครับในตัวของ silver เรายังไม่ให้เข้าสถานะนะครับแล้วเอ่อจริงๆอ่ะถ้าเข้า เราอ่ะแนะนำแถวโซนของ ยี่สิบเจ็ดเหรียญสามสิบเซนต์นะครับปรากฏว่ามันย่อลงมาถึง ถ้าเกิดใครอยู่ที่ตรงนี้กำไรแล้วทำกำไรครับแล้วก็ไม่ต้องเข้าเพิ่มนะนะครับหยุดแค่ตรงนั้นนะครับผม โอเคสำหรับยางแล้วก็ถ้าเป็น เอ่อ Silver Online Future ซี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ย ไม่ถึงนะครับผมเพราะว่าเราให้ถือแถวยี่สิบเจ็ดเหรียญสามสิบเซนต์ปรากฏ เขาย่อลงไปลึกแถวยี่สิบเจ็ดเหรียญสามสิบห้าเซนต์มันไม่ถึงก็เลยเข้าไม่ได้นะครับก็อย่าเพิ่งเข้านะเรื่องของ silver นะครับมาที่ค่าเงินบาทกันบ้างค่าเงินบาทนะตอนนี้เราเริ่มเห็นการอ่อนค่า ใกล้ถึงจุดที่เราให้เข้าซื้อแล้วเพราะว่าเราให้เข้าในโซนของสามสิบเอ็ดบาทสามสิบตังค์ถึงสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์เรายังมองว่าตัว ของ Dollar Index นะครับยังเห็นการ sideway แล้วก็กลับมาอ่อนค่าได้อีกนะครับทำให้ เราน่าจะเห็นค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยแข็งค่าฉะนั้นย่อซื้อบริเวณที่บอกดีกว่านะครับ stop ก็อยู่ที่บริเวณแถว เอ่อ สามสิบเอ็ดบาทสี่ตังค์นะครับด้านบนลุ้นกับสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบกับสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับสำหรับใครที่จะลุ้นกับค่าเงินบาทนะครับใน ยู เอส ดี Future Series เอ็ม สองหนึ่ง นะครับผมอยู่ในฝั่งที่เป็น เอ่อขาลองนะครับเป็นการย่อซื้อนะสำหรับตัวของทองคำเอาโทษครับสำหรับตัวของยาง สำหรับตัวของค่าเงินบาทขออภัยครับ นะครับผมโอเค เอ่อไปที่ โอเค มาที่ มาที่เซตกันบ้างนะครับในตัวของเซตถามว่าวันนี้ดูทิศทางเป็นยังไงผมเนี่ยยังมองว่าทิศทางยังยังดูไม่ค่อยดีครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงยังดูไม่ค่อยดี เนื่องจากว่าณตอนนี้ภาพรวมของของตัวเซตเองเนี่ยมันยัง มีปัจจัยที่เข้ามากระทบค่อนข้างเยอะครับ นะครับผม โอเค พอ ปัจจัยที่ยังกระทบค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างเสี่ยงในมุมผมนะ แล้วก็ประเด็นเสี่ยงที่ที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า เอ่อตัวของการแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า เนี่ยที่ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็จะเห็น ว่ามีหลายสายพันธุ์ที่ติด นะครับสำหรับตัวของ เอ่อการแพร่ระบาดนะแล้วสองเนี่ยวันนี้สภาพัฒน์มีการแถลงตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจะสร้างความกังวลให้เรามากมากพอสมควร คือสภาพัฒน์เนี่ยมีการชี้ว่าในไตรมาสที่สี่ของปีหกสามเนี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยเราจากเดิมที่มันอยู่ประมาณสักสิบสามล้านล้านดอลลาร์สเอ่อสิบสามล้านล้านบาทนะครับปรากฏว่า ไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วเนี่ยพุ่งมาเป็นสิบสี่ล้านล้านดอลลาร์เอ่อสิบสี่ล้านล้านบาทนะครับผม ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ หนี้ที่เพิ่มขึ้นเกิดจากการที่ครัวเรือนขาดสภาพคล่องนะครับทำให้ต้องมีการกู้ยืมมากขึ้นแล้วสิ่งที่ส่งผลต่อมาคือการก่อหนี้บัตรเครดิตกับหนี้ส่วนบุคคลเพิ่มสูงขึ้น นะครับทำให้เอ่อหนี้ต่อ จี ดี พี อ่ะหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี เนี่ยในไตรมาสที่สี่ปีหกสามเนี่ยพุ่งไปแตะ แปดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันน่ากลัวไหมน่ากลัวครับ เพราะการบริโภคในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะพึ่งจากการอ่าการบริโภคของประชากรหรือครัวเรือนต่างๆถ้าหนี้ยิ่งสูงขึ้น ทำให้การบริโภคอาจจะน้อยลงนะครับแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลของไตรมาสที่สี่ปีที่แล้ว ถ้าเรานับไตรมาสที่หนึ่งกับสองของปีที่แล้วเนี่ยที่โดนเรื่องของโควิดที่มันเข้ามาเนี่ยโอ้โหผมว่า น่าจะเห็นหนี้ครัวเรือนน่าจะไปแตะที่ สิบสี่จุดห้า ล้านล้านบาทครับ คือหนี้ครัวเรือนมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นมากๆมันมันดูไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วพอเราเห็นว่า เอ่อการก่อหนี้บัตรเครดิตเพิ่มขึ้นการขอหนี้เอ่อการขอสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มขึ้น มันทำให้เราเห็นว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ เอ็น พี แอล เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นเป็นพิเศษ นะครับใน ในตัวของการกู้ดังกล่าวเนี่ยแหละ นั่นหมายความว่ากลุ่มที่เป็นแบงก์เนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลกับการตั้งสำรองที่น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง นะครับผมก็ภาวนาว่า อยากให้มันเป็นอย่างที่ผมพูดเลย นะครับถ้ามันดีกว่านี้ก็ก็คงโอเคนะครับผม อันนี้คือภาพรวมที่บอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับแล้วถามว่าถ้าเป็นเรื่องดีล่ะมีอะไรบ้างตอนนี้ Goldman Sachs มีการคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันเนี่ย มีโอกาสที่จะเห็นในเดือนของเอ่อในช่วงหกเดือนนะครับ ว่าราคาน้ำมันในช่วงหกเดือนเนี้ย อาจมีการแตะ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับตัวของเบนซ์นะครับถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ทั่วโลกเนี่ยมีการฉีดวัคซีนมากขึ้นนะครับทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างฟื้นโดยเฉพาะในสหรัฐกับจีน นะครับผมที่เป็นประเทศหลักๆที่ เป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยเขาฟื้นค่อนข้างเร็วส่วนจีนเนี่ยเขาฟื้นมาก่อนหน้านี้แหละอเมริกาเนี่ยช่วงนี้ตามมาทีหลังนะครับ แล้วก็สิ่งที่กังวลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาระหว่างตัวของสหรัฐกับอิหร่านเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องของนิวเคลียร์นะครับถ้าเกิดเจรจาตกลงกันได้นะครับเราจะเห็นว่าอาจจะมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่าน อันนี้จะเป็นการที่ทำให้อิหร่านเนี่ยสามารถกลับมาส่งออกน้ำมันได้อีกรอบหนึ่งนะครับในปริมาณที่เยอะขึ้น และถามว่ามีแนวโน้มสูงไหมมีแนวโน้มสูงครับเพราะว่า ตัวของ ไอ เอ อี เอ ก็คือเอ่อสำนักงาน พลังงานปรมาณูสากลมีการรายงานว่าอิหร่านและ ไอ เอ อี เอ เนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงนะครับในการเข้ามาตรวจสอบ โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านได้นะครับแล้วก็การที่เห็นดังกล่าวเนี่ยมัน ถือว่าเป็นการขยายข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยส่งผลดีต่อการเจรจาครับเพราะทำให้เห็นว่าอิหร่านเนี่ยก็เปิดรับที่จะเจรจา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับพอถ้าเปิดรับเจรจาปุ๊บเนี่ยอิหร่านเขาคาดกันว่าถ้าอิหร่านส่งส่งน้ำมันได้นะน่าจะกลับในช่วงของประมาณสัก เดือนกรกฎานะครับน่าจะเห็นเห็นได้มากขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าเดือนกรกฎาเนี่ยก็มาเดือนเดือนเจ็ดนะครับ อาจจะเห็นเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงแรงๆนะครับผมโอเคอันนี้คือประเด็นของทางน้ำมันแล้วก็ตัวของอิหร่านนะ ก็ช่วงหกเดือนแรกน่าจะยังดีอยู่แต่พอเดือนเจ็ดเนี่ยน่าจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ในตัวของน้ำมันซึ่ง หุ้นในบ้านเราส่วนใหญ่ที่เป็นตัวนำตลาดก็น้ำมันซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ต้องระวังนะน้ำมัน เป็นตัวกดตลาดหลักนะครับแล้วก็นะตอนนี้ถ้าเซ็ตไม่ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังมองลงต่อ ส่วนใครที่อยู่ในฝั่ง short สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future ที่เราแนะนำตั้งแต่บริเวณแถวเอ่อเก้าร้อยสี่สิบนะครับก็ณปัจจุบันจะเห็นประมาณสักห้าจุดก็คือประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อสัญญาก็ดีใจด้วยครับ stop เนี่ย ยังไว้ที่เดิมนะครับก็คือ เก้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future ยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเพราะเนื่องจากว่าเรายังไม่เห็นภาพของหนึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยน่าจะเห็นเริ่มต้นเนี่ย ผมผมคาดว่าน่าจะเป็นเดือนหกกับเดือนเจ็ดอ่ะน่าจะเข้ามาแต่ณตอนนี้ยังไม่ใช่ นะครับก็ที่เยอะๆยังไม่ใช่ก็เลยทำให้น่าจะเป็นความกดดันสำคัญ นะครับสำหรับ เซ็ตบ้านเราแล้วก็ยอดการติดเชื้อเนี่ยมันยังพุ่งเรื่อยๆแล้วก็คลัสเตอร์ใหม่เจอตลอด นะครับยังดูยังไงก็ยังไม่น่าจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ ก็เลยมองว่าลงต่อครับด้านล่างก็ลุ้นกับเก้าร้อยยี่สิบห้านะสำหรับเซ็ตห้าสิบ อ่ะครบถ้วนนะครับมาดูที่คำถามกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณสินทรนะครับคุณยุพาสวัสดีค่ะนะครับผมคุณขวัญสวัสดีค่ะคุณอนุนีสวัสดีค่ะคุณทัศนศิลป์นะครับสวัสดีครับถามเป็น เค ซี อี นะครับผม เค ซี อี นะตอนนี้ <coughs> เมื่อเช้าที่เราคุยกันเนาะ ว่าไม่มี volume นะครับพอพูดจบปุ๊บ โอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามี volume เข้ามาเลยนะครับผมก็เอ่อถามว่าทำยังไงได้บ้างนะครับนะตอนนี้มันขึ้นไปแล้วอ่ะแต่ถ้าใครมีของอยู่เนี่ย stop ก็เลื่อนมาจากเดิมที่ให้ไว้หกสิบสองมาเป็นหกสิบสามนะครับสำหรับตัวของ เค ซี อี นะครับผมถ้าจะ run profit ยาวๆก็แค่เลื่อน stop เอาครับนะครับสำหรับตัวของ เค ซี อี นะ ส่วนอีกตัว เอส สิบเอ็ด เอส หนึ่ง หนึ่ง Gulf นะครับโอ้โหนี้ก็ไปต่อบวกแรงบวกแรงจริงแต่ปิดเนี่ยไม่สวย นะครับผม volume มา ถ้าถามผมว่าผมเอาไงนะครับในมุมผมเองอ่ะผมมองว่าหนึ่งเลยอ่ะจริงๆแล้วมันควรจะต้องทะลุนะอ่ะเออมันทะลุนะครับแล้วก็ไปปิดราคาตรงนี้ถ้าถามว่าซื้อตรงนี้ได้ไหมเจ็ดบาทยี่สิบห้าก็ได้นะครับแต่ stop ผมให้ตรงบริเวณหกบาทเก้าสิบนะไกลนิดนึงนะนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยลุ้นกับเจ็ดบาทแปดสิบ แปดบาทนะครับแค่นั้นพอนะครับผมสำหรับตัวของ เอส ยี่สิบเอ็ด เอ่อ เอส สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็น บี ซี เอส ถ้า ยังเป็น แนวโน้มกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับถ้าถามผมว่าถ้ามีของอยู่หรือจะเออไม่มีของเข้าได้ไหมเข้าได้ครับตั้งแต่บริเวณสิบเก้าบาทห้าสิบ สิบเก้าบาทสี่สิบเข้าได้ stop สิบแปดบาทเก้าสิบตังค์ครับอ่ะสิบเก้าบาทขออภัยสิบเก้าบาทนะครับผมสิบเก้าบาทเป็น stop สุดท้ายครับ <coughs> ขออภัยนะครับผมคุณอ๋อมนะครับ ดี โอ ดี Warrant หนึ่งนะครับ Cotto แล้วก็ J-Mart นะ ดี โอ ดี ดี โอ ดี ดี โอ ดี Warrant หนึ่งนะครับก็ อืม มันเป็นขาลงไปแล้วครับ มันมันไม่สวยแล้วนะ นะครับผมก็ไม่แนะนำถือต่อครับ สำหรับ ดี โอ ดี นะ โอเค ไปที่อีกตัวหนึ่ง Cotto เอ็น อี อาร์ J มา กอโต้ stop ที่เดิมครับสองบาทสี่สิบไม่หลุดก็ยังดูไปต่อนะครับสำหรับตัวของ ทางเอ่อคอโต้นะครับ โอเค แล้วก็ เอ็น อี อาร์ เอ็น อี อาร์ เริ่มเข้าขาลงนะ ก็อย่างที่เราคุยกันว่าเฮ้ยราคายางเนี่ยมีโอกาสเป็นขาลงนะครับเราจึงไม่แนะนำเข้าสถานะสำหรับ เอ็น อี อาร์ นะมีของออกมาก่อนนะครับหกหลุดหกบาทอันตรายนะ เจมาร์ท นะครับยัง ให้มุมมองเดิมครับก็คือถ้าไม่ผ่านสี่สิบสองก็ยังเป็นขาลงอยู่เรื่อยๆครับ จนกว่าจะผ่านสี่สิบสองครับถ้างั้นก็ยังอยู่ในกรอบนี้ครับ นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเล่นจริงๆอ่ะในฝั่งรองเนี่ยถามว่ามีความเสี่ยงสูงไหมก็สูงอยู่ แต่คอยรับแถวโซเวนอ่ะสามสิบห้าบาท stop สามสิบสี่บาทได้นะครับแต่ว่า stop บาทเดียวนะ นะครับผมก็เล่นในกรอบ sideway นี้ได้ครับ sideway down นะ สำหรับตัวของ เจ มาแต่ระวังการหลุดนะครับ โอเค โอเคท่านหนึ่งนะครับ คุณจิรพลนะครับผมถามมาเป็น เอ็น อี อาร์ เหมือนกัน เอ็น อี อาร์ ไม่เข้าสถานะแล้วนะครับไม่สวยนะครับราคายางเป็นขาลงแล้วก็ เอ เอช นะครับผม ภาพอู้หู หลุดมาขนาดนี้นะครับระยะสั้นไม่สวยครับระยะสั้นหลุดมานะ นะครับต้องวาง stop นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่วาง stop นะครับ สามารถเล่นระยะกลางได้นะครับก็คือ sideway ไม่หลุดในโซนของ สิบเก้าบาทสามสิบ ตรงนี้สามารถซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับ stop สิบแปดบาทนะ นะครับแล้วแต่ท่านจะเล่นเลยระยะสั้นไม่น่าสนใจระยะกลางจับตาแถว สิบเก้าบาทสามสิบ กับ สิบแปดบาทนะครับสำหรับ เอ เอช มาที่ คุณณัฐนันท์สวัสดีค่ะนะครับคุณเก๋สวัสดีค่ะนะครับแล้วก็ คุณ สารพรนะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับสารพรนะครับไพลอน ไพลอนนะตอนนี้ถ้าไม่หลุดสี่บาทสิบก็ยังยังไปต่อครับยังเล่นในฝั่งขาลองได้นะครับจะรับก็สี่บาทยี่สิบ สี่บาทสามสิบได้ครับ ด้านบนก็ลุ้นกับสี่บาทหกสิบกับเจ็ดสิบนะ แล้วก็ อาร์ บี โก้ ซี พี โอ นะครับ อาร์ บี โก้ นะตอนนี้ไม่สวยครับหลุด เอ่อโซน ห้าบาทแปดสิบลงมานะครับดูเป็นขาลงนะไม่แนะนำเข้าสถานะนะครับ แล้วก็ ซี พี โอ ซี พี โอ ถามผมว่าถ้าจะเก็บยาวๆได้ไหม ผมว่าเก็บได้ครับแต่ stop สามเอ่อห้าสิบสามนะถ้าเก็บราคาตั้งแต่ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ดน่าเก็บครับ stop ห้าสิบสามครับผม เล่นยาวนะไม่เล่นสั้นนะครับ โอเคแล้วก็คุณชุภาถาม Kerry Express Kerry เราแนะนำซื้อเนี่ยโซนของสามสิบแปดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อมานะตอนนี้กำไรแล้วถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหมผมว่าซื้อเพิ่มได้นะครับผมถ้าซื้อตรง สี่สิบสามนะครับ stop สี่สิบเอ็ดครับ แค่นั้นเลยนะครับผมแล้วก็ run trend ขาขึ้นยาวๆนะ นะครับผมว่ามีโอกาสไปต่อ นะครับใน Kerry Express นะ โอเคคุณอัญมณีวันนะครับถามเป็นสเต็กสเต็กนะครับ เอ่อทรงเป็นขาขึ้นครับแต่ถ้าถามผมว่าถ้าจะเข้าอ่ะผมแนะนำแถวโซนของสิบสี่บาทห้าสิบ สิบสี่บาท stop จะเป็นสิบสามบาทห้าสิบนะสำหรับสเต็กนะครับ ส่วน เอ็น ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ไทยออยล์ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ถามว่านะตอนนี้น่าเข้าไหมยังไม่แนะนำเข้าสถานะครับเพราะว่าทรงเขาเหมือนจะหมดพลังแล้วก็จะหลุดบาทหนึ่ง ไม่แนะนำเข้าครับส่วนไทยออยล์ล่ะ ไทยออยล์ โอ้โหมันอีกนิดเดียวอ่ะมันจะหลุดแล้วอ่ะ คือตัวนี้เล่นยากถ้าถามผมว่า ถ้าในมุมผมนะหนึ่งเลยก็คือว่าถ้าจะซื้ออ่ะ ให้ ห้าสิบหก stop ที่วันห้าสิบห้า นะครับเผื่อบาทหนึ่งนะ นะครับผมถ้าจะเล่นก็เล่นได้แต่ความเสี่ยงสูงหน่อยนะ นะครับเพราะถ้าหลุดตรงห้าสิบหกมามันค่อนข้างอันตรายอยู่ นะครับสำหรับตัวของไทยออยล์นะครับ โอเค อ่ะครบถ้วนทุกท่านนะครับสำหรับการตอบคำถามนะเรียบร้อยนะครับ ก็ ดูทองคำนิดนึงนะครับก่อนไปก็เป็นธรรมเนียมนะครับ ทองคำยังไม่ค่อยไปไหน วันนี้เห็นเคลื่อนไหวในกรอบประมาณสิบห้าเหรียญเองไม่ไม่ไม่ค่อยมีหวือหวาเท่าไหร่ นะครับน่าจะรอ จี ดี พี ของวันพฤหัสแหละของทางสหรัฐที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนว่าจะเลือกทางว่าจะย่อตัวลงมาหรือจะไปต่อ นะครับสำหรับตัวของของทองคำ ส่วนถ้าเป็นทองคำในบ้านเราราคาทองคำกับ Gold Online Future ขอดูเป็นตัว นี้นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นของ Gold Online Future Gold Future นะครับนะตอนนี้การไม่หลุด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ยังดูดีนะ โอเคอ่ะครบถ้วนไม่น่าห่วงกันแล้ว เราก็อย่าลืมนะครับว่าวันที่เอ่อวันพุธวันพุธนะครับผมวันพุธ วันพุธนี้เราหยุดวันหนึ่งนะสำหรับตลาดไทยนะครับใครที่จะลงทุนทองคำยาวๆเนี่ยระวังหน่อยนะถามว่าวันพุธมีเหตุการณ์สำคัญหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีครับแต่พอถ้าเราเปิดไว้โดยที่ที่ปิดสถานะไม่ได้เนี่ยสำหรับตัวของ Gold Online Future Gold Future มันมีความเสี่ยงนะนะครับถ้าใครมีกำไรแล้วออกมาก่อนแล้วก็ไปรอดูวันพฤหัสกับการประกาศ จี ดี พี ของทางสหรัฐ ว่าสุดท้ายเนี่ยประกาศออกมาเพิ่มขึ้นราคาย่อหลุดโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไหมถ้าไม่หลุดก็สะสมได้ครับสต็อปสิ้นวัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะ สำหรับตัวของทองคำโอเคครบ ไม่น่าห่วงอะไรแล้วนะครับก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับผมวันพรุ่งนี้นะสำหรับรายการ Gold Insight ครับสวัสดีครับ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่เว็บไซต์ ซี อี เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook และ ไลน์ แอท Classic Ausiris หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน